นะหมูตั้งกันเลยนะ นู่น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  เขาดีใจเนาะ เอาตั้งแต่ที่เลี้ยงวัวมาเนี่ย ดีไหมถามหน่อย
ก็ดีไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร
ตอนนี้ไม่เป็นหนี้เป็นสิน
ไม่มีสิน <laughs> ไม่มีหนี้มีหมู่บ้านกับสี่สาห้าพันทำไรเดี๋ยวเป็นหนี้มาก
อืม
เพราะว่ามันไม่มีเงินลงทุนก็ต้องเอาเข้ามาก่อนไง
อย่างนี้ก็ทำไร่มันไร่อะไรเนาะ
เออทำไรมุงไรมันเนี่ยอย่างที่ได้ก็ไม่เกินสามสี่หมื่นเนี่ย
ครับ
ที่ได้กำไรมันอะ
อ๋อ
ต้องลงไหนจะค่าไถไหนจะถ้าเองไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมือทำงานเถอะเองต้องเอาเขามามืด
ครับ คุณป้าก็ทำนาอย่างเดียวเนาะตอนนี้
ทำนาอย่างเดียวทำ
ไร่ไม่ได้ทำแล้ว
ไรไม่ทำให้ลูกทำ
อ๋อเอ้า
ลูกทำก็ไม่
ลูกทำอย่างนั้นเป็นหนี้ไหมทีเนี้ย
เป็นนั่นเลย <laughs> ดีกว่านี่หรอก
<laughs> นี่ ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแล้วพูดถึงครอบครัวตัวเองเลยเนาะ
นั่นเลย
นี่
ก็บอกก็บอกมันอย่างงี้แหละบอกลูก
นะครับ อ่า
บอก มึงพวกมึงทำไม่คุ้มพวกมึงจะทำทำไมพวกมึงไม่ต้องบืนมันมันเลี้ยงงัวนี่ว่างี้ใช้ตะ
อ๋อ ครับครับ
แรงว่างี้หรอก แต่ว่ามันไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์เองไม่ได้หยุดได้หย่อนเท่านั้นแหละ
อืมครับ
แต่ว่ามันจะเป็นไรไปแล้วมันลำบากของเจ้าของใช่ไหม
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบึงปรืออำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาพามาพูดคุยกับคุณป้าเฮียงนะครับวันนี้ผมพามาชมฝูงวัวไล่ทุ่งอีกหนึ่งฝูงนะครับถือว่าโครงสร้างใหญ่มากเลยไปติดตามรับชมบรรยากาศและประสบการณ์ของคุณป้ากันเลยครับ อ๋อคุณป้าชื่ออะไรเนี่ย
คือเฮียงจ้ะ
คุณป้าเงียง ชื่อเสียงโด่งดัง
<laughs>
มีมีฝูงวัวเยอะที่สุดแล้วมั้ง
ก็
เกือบเกือบเนาะ
เกือบเกือบ <laughs> แต่ว่าก็ไม่มีใครเลี้ยงฝูงเท่านี้หรอกของลูกชายก็สามสิบกว่าแหละ
<laughs> อ๋อ ตัวนี้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเคยเยอะกว่านี้ไหมครับ
ไม่เคยหรอกจะเคยเลี้ยงแต่ ยี่สิบสามสิบแค่นี้อันนี้ก็ แบบงัวไม่มีราคาเองก็ขายออกไม่ได้
อ๋อ ครับก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ
เลี้ยงไปก่อน ก็เคย
โอ้เลี้ยง
เคยขายนะเคยขายเนี่ยงัวน่องหนึ่งอย่างงี้ก็
ครับ
รายละยี่ห้าสามสิบ
อ๋อ
นี่ปีนี้
ตัวตัวตัวเมียนี่นะ
ตัวเมีย
ตอนนี้สองหมื่นห้า
เออ
ปัจจุบันนี่นะ
อ่ะ
โอ้ งัวสาวนี่นะ
อ่ะ
อ๋อใครอยากจะได้วัวถูกๆมาเอาแถวนี้เนอะ
<laughs>
นี่
นี่อยู่นี่แหละ แต่งัวตัวเมียน่ะส่วนมากไม่ค่อยขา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 ยตัวผู้ขายตัวผู้ส่วนมาก
ไหนก็ขายอีก ขายตะกอตัวผู้เล็กๆ
ตัวผู้ ตัวผู้นี่แหละล้าวนี่แหละ
ครับกี่เดือนกี่เดือน
ยี่สิบยี่ห้า ก็ปี
ยี่สิบยี่สิบห้าแล้วแต่เนาะ
เอออืมแล้วแต่
แล้วแต่ใหญ่
แต่ปีนั้นขายควบเนาะ
ครับ
ขายควบ แปดตัว
อืม
ลายยี่ห้า ก็ตัวน้อยตัวใหญ่เอาไปหมดไงน่ะ
อืม
มันไม่ออกตัวเมียสักมันไม่ออกตัวผู้สักทีออกแต่ตัวเมียเอ้ยไม่ออกเพิ่งมาออกตัวเมียปีก่อนปีก่อนนี่เท่าใดนี่
อ๋อเป็นเพราะอะไรไม่ออกตัวเมียทีนี้ป่ะ
นี่งัว ออกแต่ตัวผู้ตัวผู้ขายตัวผู้ นี่
มีแต่ตัวผู้
อืมขายหมดอย่างนี้
อืมเขาวิ่งไปไหนนะลงน้ำ
ขายหมดนี่ เขาปลายาดิ
อ๋อมีหญ้าตรงนั้นเหรอครับ
<laughs> ยามันอยู่
ปลูกเองหรือยังไง
ยาไอ้ไม่ปลูกเองหรอกแต่ว่าไร่เขาไถไว้เลยยามันขึ้น
อ๋อโอ้ยวิ่งกันนั่นน่ะนะหมูตั้งกันเลยนะ นู่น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  เขาดีใจเนาะ เขาดีใจกันนู่นนะนู่นนะ
อ่า
วิ่งกันนู่นนะ
แต่ก่อนก็พ่อทับก็เอาพ่อคอกเจ้าของแหละ
อ๋อครับ
ที่นี่ไปเปลี่ยนเอาพ่อทับเรียบร้อยมา
อ๋อแล้วทำไมถามสาเหตุหน่อยทำไมถึงเอาเลือดร้อยมาทับ
มัน มีปัญหาบ่อยเพราะว่าเอาหัวไอ้
ครับ
ลูกคอกไว้น่ะมันมีปัญหาบ่อยเดี๋ยวก็ออกมาก็เจ็บก็ป่วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เห็นดีออกมาไม่มีเป็นไร
อ๋อหมายความว่า
ไม่ไม่ป่วยไม่ไม่ตายอ่ะ
เคยเอาลูกทั่วไปมาพ่อทั่วไปมาทับแล้วมันมีปัญหาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม นั่นเลย มันเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย
ครับก็เลยนำเลือดร้อยมาทับ
อ่าเลยเอาเลือดลอยมา
เหมือนเขาแข็งแรงขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
แล้วแข็งแรงสังเกตดูว่ามันแข็งแรงแล้วมันไม่ค่อยป่วยค่อยเจ็บอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันไม่ ขอแขกฉีดยาขอแขกฉีดยานะ
อื
เห็นฝูงน้อง
ม
น้องสาวที่ว่าอยู่กับบ้าน
ครับ
นั่น อะไรมึงถือสลิงยาอะไรทุกวันทุกวันได้จ้า
อ๋อ
วะ หัวน้อย ไม่สบาย โอ้ยอะไรบ่อยครั้งแท้ว่างี้
อืม
นี่มันไม่มันไม่เป็นไรที่เนี่ยถึงออกมาถึงจะผอมได้ก็ไม่เป็นไร
ครับแล้วเลี้ยงไล่ทุ่งแบบนี้เนี่ยเคยเจองูกัดไหมเนี่ย มีงูไหมครับ
ไม่เคยนะ
อ๋อ
ป่าลกๆก็บุกเขาก็ไม่เห็นเป็นไร
อ๋อครับ ก็เป็นการเลี้ยงก็เลี้ยงไล่ทุ่งเนาะคุณป้าเนาะ
อ่าเลี้ยงในทุ่ง
เช้ามาก็ไล่มาอย่างนี้อยู่เขาทั้งวัน
อ่าอยู่ทั้งวัน
มาเลี้ยงกับคุณลุงสองคนนี่แหละ
สองคนนี่แหละ
สองคนตายายแล้วลูกหลานไม่ช่วยมาเลี้ยงเหรอครับหรือยังไง
ก็คนเลี้ยงเขาไปทำงานสามสี่วันแล้ว ให้พ่อก็แม่เลี้ยงจนว่าเห็นแม่ก็พ่อขาดีนี้ว่างี้
อ๋อ <laughs>
เลยไป บอกเขามาว่าอีกก็พรุ่งนี้มาลื้นเขาก็มาดอก
อ๋อผัดผัดกัน
พัดกันเปลี่ยนกันแต่เขามาน่ะเขาเลี้ยงคนเดียวแต่เองต้องมาสองคนเพราะว่าไม่ทันมัน
อืม ครับครับ อ๋อนี่ที่เขาวิ่งมาเนี่ยเขาเห็นหญ้า
อ่า
วิ่งมากินหญ้ากัน
กินยา นี่
ผมนึกว่าเขาตกใจอะไรกัน
<laughs> ตกใจหรอโอ้ยถ้าตกใจเอาไม่อยู่
อืม ตอนนี้ห้าสิบกว่าตัว
ห้าสิบสองตัว
มีพ่อเลือดร้อยนู่นนะครับ
อืมพอ
นู่นที่เห็นนะครับพ่อเลือดร้อย
อืม อืม แล้วก็
พอเย็นมาก็กลับกลับบ้านกี่โมงครับทีนี้
สามโมง
สามโมงเย็น
สามโมงครึ่ง
แล้ว กลางวันนี่เขาต้องได้กินน้ำไหมครับเนี่ย
กินไหม
ต้องไล่ไปกินน้ำอีกที
กินน้ำตรงนู้น
อ๋อครับ พอช่วงนี้ราคาวัวก็ ราคาตกหน่อยก็เลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไปก่อน
นะครับ อุ้ยแต่โครงสร้างดีๆเกิดจากพ่อพันธุกรรมเลือดร้อยเนาะคุณป้าเนาะ
ฮะ ฮะ อืม
นี่ห้าสิบกว่าตัว เอาตั้งแต่ที่เลี้ยงวัวมาเนี่ย ดีไหมตามหน่อย
ก็ดีไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร
ตอนนี้ไม่เป็นหนี้เป็นสิน
ไม่มีสิน <laughs> ไม่มีหนี้มีหมู่บ้านกับสี่ตาห้าพัน
อ๋อ
ทำไรเดี๋ยวเป็นหนี้มาก
อืม
เพราะว่ามันไม่มีเงินลงทุนก็ต้องเอาเข้ามาก่อนไง
อย่างนี้ก็ทำไร่มันไร่อะไรเนาะ
เออทำไรมุงไรมันเนี่ยอย่างที่ได้ก็ไม่เกินสามสี่หมื่นเนี่ย
ครับ
ที่ได้กำไรมันอะ
อ๋อ
ต้องลงไหนจะค่าไถไหนจะถ้าเองไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องมืองานเถอะเองต้องเอาของเขามามืด
ครับ
เป็นเม็ดเป็นปุ๋ยเป็นของที่ใส่ข้าวโพดนี่เป็นเม็ดเป็นปุ๋ย
อ่า
ค่าไถนี่ก็ต้องจ้างจ้างไถก็ไร่ละ
ครับ
ไร่ละสามพัน ไร่ละสามร้อย
ใช้เงินอย่างเดียวเลย
ไร่ละสามร้อยใช้ตั้งเงินอย่างเดียวเลย
ที่เป็นหนี้เป็นเพราะอะไรครับทีเนี้ย
นี่ก็บางทีก็ไม่ได้คุ้มเบิ่ง
ทำไร่แล้วก็ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม ต้องควักในกระเป๋าจ่ายเข้าไปถ้าว่า
บางทีก็แล้งจัดฝนจัดเนาะ
เออบางทีก็แรงจัดผลจัด แต่ทุกวันนี้มันก็
อ๋อ
อืมดีหรอกเพราะว่า
ก็ราคามันนี่ตอนนี้ราคามันแพงขึ้นแล้ว
ราคามันดี แพง แพงอยู่
แต่ที่แน่เลี้ยงวัวเนี่ยไม่เป็นหนี้แน่นอน
ไม่เป็นหรอกยังไงก็เป็นนี่ขายตัวหนึ่งสองตัวก็ได้ใช้คุ้มปี
<laughs> ครับ บางทีอยากซื้ออะไรก็นี่แหละเนาะ
อ่าหัวนี่แหละ
อยากได้รถลาบ้านช่องอะไรเนาะ
นั่นเลยได้อยู่ อยากได้ไรก็ขายจะเอาไว้จะกี่ตัวก็เอาไว้
ครับ อืม เลี้ยงมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีละ
คุณป้าก็ทำนาอย่างเดียวเนาะตอนนี้
ทำนาอย่างเดียวทำ
ไร่ไม่ได้ทำแล้ว
ไรไม่ทำให้ลูกทำ
อ๋อเอ้า
ลูกทำก็มี
ลูกทำอย่างนั้นเป็นหนี้ไหมทีเนี้ย
เป็นนั่นแหละ <laughs> ก็ย้อนเป็นหนี้เขาบอกว่าคำมันมานั่งก็พากันมาเลี้ยงงัวพวกมึงว่างี้หรอก
อ๋อ
เลี้ยงงัวดีกว่าว่างี้หรอก
นี่นี่ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเนาะพูดถึงครอบครัวตัวเองเลยเนาะ
นั่นเลย
นี่
ก็บอกก็บอกมันอย่างงี้แหละบอกลูก
นะครับ
บอก
อ่า
มึงพวกมึงทำไม่คุ้มพวกมึงจะทำทำไมพวกมึงไม่ต้องบืนมันมาเลี้ยงงัวนี่ว่างี้หรอกใช่ตั้ง
อ๋อ ครับครับ
แรงว่างี้หรอก แต่ว่ามันไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์เองไม่ได้หยุดได้หย่อนเท่านั้นแหละ
อืมครับ
แต่ว่ามันจะเป็นไรไปแล้วมันลำบากของเจ้าของมันใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ลำบากของคนอื่นไม่ได้ไปรับจ้างเขาเลี้ยง
ครับแล้วมาเลี้ยงอย่างนี้เนี่ยเป็นที่ของใครของตัวเองหรือก็ของเพื่อนบ้านครับ
ที่ของเพื่อนบ้านเขา
อ๋อ แล้วก็ดูหน่อยเวลาเขาตรงไหนเขาทำไร่ทำอะไร
เออว่าตรงไหนเขาทำเองก็ต้องดูให้เขา
ครับครับ
ต้องนั่นให้เขาไม่ให้กินของเขาอย่างงี้น่ะ
อืม แล้วมีเคยเสียตังค์บ้างไหมเนี่ย
ฮะ
เคยเสียตังค์บ้างไหม
ไม่ได้เคยจะไม่เคยได้เสียสักทีนะ
ก็ระมัดระวังเนาะ
น้ำมันระวังอยู่อย่างนี้
ตรงไหนที่เขาปลูกก็ห่างๆแล้วกัน
ตรงไหน ตรงไหนที่เขาปลูกเองก็ห่างไว้ไม่ให้เขา
ครับอืม
กัดของเขาเบิ่งทีละต้นละหยอดสองหยอดไปเขาก็มาเป็นธรรมดาเขาว่าเอาไม่ทันก็ธรรมดามันแหละเขาก็ว่า
เนาะก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปดูแลกันไป
นั่นเลย สังเกตนี่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก
ครับครับ โอ้แถวนี้ก็ก็ยังใจดีอยู่ให้เลี้ยงได้เนาะ
เลี้ยงได้ ถ้าว่าตรงไหนพอนั่นมาเนี่ยเขาก็บอกอย่าไล่ฉันเด้อตรงนั้นตรงนี้มีกี่วันฉันจะไถกับไป ไถไปเลี้ยง
แล้วแบบมีไหมแบบ คนที่ทำไร่เขาฉีดยาไว้เนี่ยฆ่าหญ้าเนี่ย
มี มี
แล้วเขาบอกไว้เหรอครับหรือยังไง
เขาแผ่วธงเลย
อ๋อปักธงเลย
เออปักธงเออยังก็รู้ว่า
บอกกัน แล้วมีเคยมีคนแกล้งไหมเนี่ย ไม่บอกนะ
ไม่มีไม่มีนะ
อ๋อแต่ก็ก็ยังนี่อยู่เนาะ
เออแต่ว่าถ้าว่าเขาขีดยาปั๊บเขาก็ขีดแผ่วธงไว้ เองก็รู้ว่าเออเขาขีดยาอะไรเด้อว่ะ
อ๋อวิธี อืม
แต่บางทีเขาก็เอากระลอนหอยไว้ กระลอนยาหอยไว้
เออเตือนกันหน่อย
<laughs> เออ
ว่าแปลงนี้ฉีดยาแล้วนะเราก็อย่าใกล้เนาะ
อืมแปลงนี่ขีดยาเด้อว่ะ
แล้วเคยวัวคุณป้าเคยไปกินแบบยาฆ่าหญ้าฆ่าฆ่าแมลงไหม เคยโดนไหม
เฮ้ยไม่เคยโดนนะ
อืมตั้งแต่ที่เลี้ยงมามีปัญหาอะไรไหมคุณป้า
ไม่มีไม่มีหรอกพวกมัน
ก็มีแต่ต้องใช้แรงเนี่ยเนาะปัญหา
อืมใช้แรง <laughs> ไหวไม่ไหวเก็บก็ไม่ได้ขายก็ไม่ได้เนี่ยต้องไป
<laughs> อ๋อ แต่ผมเห็นหลายๆคนเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแข็งแรงดีนะ
อ่า
หรือว่าต้องต้องไปยังไงก็ต้องไป
ไงก็ต้องไป
บางทีก็ยาพารายาพาราใส่กระเป๋าไปแล้ว
ทุกวันใส่มาทุกวัน
<laughs>
บางทีก็กินแล้วก็มา
กับข้าวอะไรนี่ก็มาด้วยเหรอครับ หรือมีคนส่งเสบียงที่หลัง
ไม่มีแล้วก็หากินกันเองนี่แหละหาปูหาปลากินนี่แหละ
หมายถึงว่าเช้ามาเราก็กินมาแต่เช้าแล้ว
เออ
แล้วก็เที่ยงก็คือห่อมาด้วย
ห่อเบิ้งไม่ห่อเบิ้ง
อ้าว
บางครั้งก็ห่อบางครั้งก็ไม่ห่อ
อ้าวแล้วไม่ห่อแล้วทำยังไงครับทีนี้
ก็ไม่กิน <laughs> ไม่กินกินตอนเย็นทีเดียว
ก็ไม่กิน สาเหตุที่มีเงินเหลือเก็บไม่เป็นหนี้ก็เพราะเหตุนี้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่แม่นหรอกไม่ทันไม่ทันใช่คือกัน
อ๋อ
ลูกเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวก็ลูกคนนั่นเดี๋ยวก็หลานคนนี้จะมาอ้าว
ลูกหลานเยอะเนาะ อ๋อก็ยังดีที่ยังมีให้ลูกหลานได้หยิบยืม
อ่า
ให้ลูกให้หลานจะได้พึ่งพา
<laughs>
กันไป
นี่ก็ว่าถือว่ามันเป็น
เผื่อเราแก่เฒ่าเราได้พึ่งพาเขาบ้าง
นั่น อ่า
เนาะ
นั่นแหละ
เอาคิดอย่างนั้นแล้วกัน
คิดอย่างนั้นแหละ
นะครับ ช่วงนี้ก็ราคาตกหน่อยก็เลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไปก่อน
ครับแล้วมีอาหารเสริมอะไรเขาไหมครับคุณป้า
ไม่มี
ไล่ทุ่งแบบนี้เลย
ไรทุ่งแบบนี้เลยผงฟางก็ไม่ให้
กินเสร็จทีเดียวกลางวันกลางคืนนอน
กินเทสทีเดียวกลางคืนนอนอย่างเดียว
โอ้ แต่โครงสร้างก็ใหญ่เนาะ
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่ามีพ่อพันธุ์เลือดร้อยด้วย
อ่า
มาทับกี่ปีแล้วครับที่นำเลือดร้อยมาเนี่ย
สี่ สี่ปีห้าปีนี้แหละ
อืม
ว่าจะเอาไปเปลี่ยนคืนเขาเนี่ยน่ะ เขาว่า
อ๋อไปเปลี่ยนเขารับเปลี่ยนเหรอครับหรือไง
เขาว่า ตอนที่ว่าเอามาน่ะ
ครับ
ถ้าแกจะขายน่ะป้า เขาซื้อคืนเด้อว่างั้น
อื ม
เลยคิดว่า เอาไปเปลี่ยนก็คือจะได้อย่างเงี้ย
เอามาแพงไหมตัวเนี้ย
ตอนนั้นเอาเข้ามาสามปีเอ้หนึ่งปีหกเดือนเนาะที่เอาเข้ามาที่ครั้งแรก
ครับ
ก็ยังทับยังไม่ทันได้
อืม
แต่ว่าก็ห้าหมื่นห้าหมื่นสองว่าที่เอาเข้ามา
อ๋อ
ที่ว่าไปเอามา
เลือดร้อยเลย
เรียบร้อยเลยแล้วทับลูกออกมาถึงถึงจะโซถึงจะนั่นได้มันไม่มีปัญหามันไม่มีเก็บไม่เป็นเนี่ยมีไข่
ครับเขาบอกว่าเลือดร้อยเนี่ย เวลามาทับเนี่ย ตอนลูกออกมามันจะตัวเล็ก
อืม
มันจะมาโตข้างนอกใช่ไหม
นั่นน่ะแม่น
อืม
แม่นอยู่
มันจะไม่ค่อยปัญหาเรื่องการคลอดอะไรเขาว่างั้น
อืมไม่มีค่อยมี
แต่โครงแม่เราก็ต้องใหญ่รองรับเลยเนาะ
เออ
อย่าขาแบะขาอะไร
เออ อ่าของลูกชายอ้วนกว่านี้
อืม
ลูกลูกน้อยๆมันอ่ะปีนี้มันออกมากเนาะปีนี้มันออกสิบสามสิบสองตัวของมัน
ครับ อืม
ว้ายตูดมันนี่มีแต่เป็นเลยเลี้ยงเอาเลี้ยงเลี้ยงลูกเอาฝูงนี่แหละเอาลูกฝูงนี่แหละ
<laughs> อ่า ครับ
มันเลี้ยงอยู่สองปี
คุณป้า ถ้าสมมุติว่าคนดูวิดีโอนี้แล้ว เขาอยากจะมาเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแบบนี้เนี่ย ควรจะเริ่มต้นยังไงดี
ก็เริ่มต้นก็จะให้ยังไงแล้วก็มาอยากเลี้ยงก็มาหาเลี้ยงก็ลองดูว่า
ซื้อวัวมาเลี้ยงก่อนสักตัวสองตัวเนาะ
เออซื้องัว เออซื้องัวมาเลี้ยงก่อนนี่ก็เริ่มต้นอย่างนั้นแหละ
ตัวสองตัวเหมือนกัน
เริ่มต้นเลี้ยงของเขาก่อนรับจ้างเลี้ยงของเขาก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วที่นี่งัวมาลงราคา
อืม
ซื้อตัวละหกพัน
ครับ
หมูแม่ใหญ่น่ะนี่ซื้อขนาดนี้ตัวละหกพันหกพันซื้อเมื่อห้าหกตัวพอเขาขายของเขาก่อนสินี่ของเองก็ออกมากับเป็นฝูงเป็นได้ทีละสามทีละสองบางตัวมันก็พักพักฟื้นมันอยู่ตัวปีหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
มันถึงจะออกถ้าเป็นงัวแม่ใหม่
อืม
มันถึงจะออกใหม่
ก็เริ่มเป็นตัวสองตัวนี่แหละ
เออเริ่มจากตัวทั้งตัวนั่นแหละ
สมัยก่อน จนปัจจุบันนี้ห้าสิบกว่าตัว
เลี้ยง
ถ้าไม่ขายก็เป็นร้อยแล้วเนาะ
เป็นร้อยร้อยไม่อยู่แล้วถ้าไม่ขาย
<laughs> โอ้ นะฮะ ตัวโตมาก
แต่ แต่ว่ามันเหนื่อยเองเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหายาพามันหายานี่แหละ
อืม คุณป้า แล้วเป้าหมายของคุณป้านี่ ตั้งใจไว้ไงในการเลี้ยงวัว จะเลี้ยงไปเรื่อยๆหรือยังไง จะขายยกคอกไหม
ก็ จะอืมก็เลี้ยงออกมาตัวผู้ก็ขายนี่นี่ลูกชายมันว่ามันจะออกมาจากงานจะมันว่าจะออกมาเลี้ยงงัว
ครับ
ก็เลยจักเมื่อไรมันจะได้ออกมันก็ว่าจะให้เขาจ้างออกมันน่ะ
อืม
มันไปทำงานหลายปีแล้ว
ครับ
ของมันก็มีอยู่ในนี่แหละ
ก็จะส่งต่อให้ลูกเนี่ยเนาะ
เอออยากส่งต่อให้มันนั่นแหละ
แล้วก็เลี้ยงช่วยกันนี่แหละ
นั่นเลย
นะครับ เดี๋ยวจะตั้งเป้าไว้สัก จะมีสักร้อยแม่ไหม
โอ้ไม่ถึงนั่นดอก
ความคิด เอาแค่นี้เลยเนาะ
เอาแค่นี้
ห้าสิบหกสิบแม่เลยเนาะ
นั่นเลยไม่ถึงเอาถึงเป็นร้อยหรอกถ้าเป็นร้อยไม่มีบ่อนเลี้ยงเองก็ไม่มีที่มีทางด่า
ครับ
ถ้าเองมีที่มีทางเออจักเจ็ดสิบแปดสิบไรนี่ไม่ไปไหนแล้วเลี้ยงงัวอยู่อย่างนี้แหละ
<laughs> ก็ขายสักหน่อยนึงก็ซื้อใหม่สิ
เออขายไป ขายถ้า
แพงไหมครับที่แถวนี้
นะ
แพงไหม
แพง
เป็นที่อะไรเป็นโฉนดหรือสปก
ที่สปก สปกก็
ตกไร่ละเท่าไหร่ตรงนี้
ก็ซื้อบ่อนที่อยู่ ที่อยู่ตรงนั้นก็ไร่ละแสนน่ะ
ไปละแสนแล้ว
นั่นแหละไร่ละแสนเป็นแบบเฮ้ย
อืมแต่น้ำท่าแถวนี้มันดีไหมครับ
ก็
เจาะได้ไหม
ก็ มันเป็น บ่อนบ่อนบางบ่อนก็ออกง่าย
แล้วแต่พื้นที่เนาะ
อืมแล้วแต่พื้นที่
ถ้าลุ่มๆหน่อยก็น่าจะออก
อ่า ถ้าว่าตรงบ่อนอยู่นั่นบ่อนลุ่มแท้ๆก็เจาะก็ไม่มีน้ำมันเป็นอะไรนั่น
ครับ ก็นี่ปัญหาของการเลี้ยงสัตว์เนาะ
อืม
ก็ หาพยายามหาแหล่งน้ำไว้อย่างน้อยก็มีสักแหล่งสองแหล่งก็ยังดี
นั่นเลยนี่ก็ไปกินแต่ของเขาเลยปีกายปีก่อนนั่น
ไล่ลง
หลายสะสี่หมื่นห้าหมื่นงัวตัวเมียน่ะโอ้จนได้สะอ่อนเขาซื้อกันละอุ้มไม่กูไม่ซื้อดอกงัวกูก็มี
ตัวเมีย แล้วตัวแดงเขาขายเท่าไหร่ตัวเมียแดง
ขาย ฮะ แดงๆเชิงราคาเพราะว่าเป็นงัวสีเนาะ
ๆอ๋อ
ส่วนมากเขาจะขึ้นงัวสีกันแหละ
ครับ
แต่ว่า บ้านน่ะบอกตรงๆว่าเลี้ยงไม่ขึ้น เลี้ยงมันคอยแต่เจ็บจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเลี้ยงวัวขาวดีกว่า
เออก็เลยเลี้ยงงัวขาว มีปัญหางัวขาว
ครับครับ ก็เนี่ยวิธีการเลี้ยงก็อยู่เขาทั้งมัน
อยู่นี่แหละงัวขาว
คนเขาอยากจะหาวัวไปเลี้ยงเนี่ยมาติดต่อคุณป้ามาดูได้ไหมไหม
ที่ไปเป็นงัวก็ไม่ค่อยตัวเมียน่ะส่วนมากจะไม่ขายขายแต่ตัวผู้
จะขายตัวผู้
ขายแต่ตัวผู้
อ่ะก็มาดูกันแล้วกันเนาะ
นั่นเลย
มาดูที่ข้อค
นั่นุเลย
ณป้าฝากที่อยู่นะครับป้าเฮียง
เนี่ย
นะครับแถวนี้รู้จักหมดเลย
อ่าลูก
นะครับเรียกว่าเลี้ยงวัวฝูงใหญ่ๆนั่นแหละ
อ่า
บ้านคุณป้าอยู่ใกล้กับอะไร
อยู่
วัดไหม
ไม่ใกล้หรอกอยู่อยู่ติดไอ้ร้านนายกออดที่ว่ากองดินกองหินนั่นน่ะ
อ๋อ
อยู่ติดกันเลย
อยู่ใกล้กับบ้านนายก
เออนายกออด
นายกออด
อ่า
นะครับ นะครับอ่ะคุณป้าเฮียงก็อยู่ใกล้กับบ้านนายกออดนั่นแหละนะครับ
อ่า นกฮูก อ่า
สอบถามได้เลยใครอยากจะมาดูวัวดูอะไร
อ่า
มาจีบตามจีบแล้วกันตัวเมียเผื่อจะได้ไป
อ่า <laughs>
เนาะ
ใจมัน
วันนี้ต้องขอบคุณคุณป้านะครับที่มาแนะนำเนาะ
อ่า อ่า
มาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะครับแถวโคราชนี่แหละนะครับ
อืม อืม
เผื่อใครสนใจวัวก็มาติดต่อคุณป้าดูช่วงนี้ก็น่าเก็บเนาะ
อืม
ใครอยากจะได้ไปเลี้ยงก็มาติดต่อคุณป้าเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณป้านะครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ